สหกรณ์จังหวัดหนองบัวลำภูเปิดประชุมใหญ่วิสามัญประจำปี 2564 งานนี้จัดขึ้นที่ห้องแกรนด์บอลรูมโรงแรมณัฐพงษ์แกรนด์อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภู มีนางยุพดีสารทองสหกรณ์จังหวัดหนองบัวลำภูเป็นประธาน โดยมีนายสมเด็จบุญเดชผู้อำนวยการกลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์และผู้แทนสมาชิกเข้าร่วมประชุมรวมจำนวน 366 คน ในการนี้สหกรณ์จังหวัดได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับวิธีการดำเนินงานตามหลักการสหกรณ์และให้คำแนะนำเกี่ยวกับการปรับตัวและการดำเนินชีวิตในยุคโควิด และการให้บริการสหกรณ์ในด้านต่างๆแก่สมาชิก ซึ่งการประชุมในครั้งนี้มีวาระสำคัญหลายประเด็นได้แก่ การรับทราบการจัดสรรกำไรสุทธิประจำปี 2563 และประจำปี 2564 พิจารณาอนุมัติกลยุทธ์ระยะ 5 ปี พิจารณารายได้ปีบัญชี 2564 ประมาณการรายได้ปี 2565 และประมาณการรายจ่ายปี 2565 พิจารณาอนุมัติกำหนดวงเงินกู้ยืมและการค้ำประกันของสหกรณ์ประจำปี 2565 พิจารณาคัดเลือกผู้สอบบัญชี พิจารณาแผนรับหุ้นชำระหนี้รับเงินฝาก แผนขอกู้และแผนชำระหนี้เจ้าหนี้ พิจารณาแผนชำระคืนเงินกู้ประจำปี 2565 เป็นต้น